สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการลงสารนะครับ มีคำถามเข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็คือ เราจะเอาหญ้าออกดีไหมก่อนลงสารนะครับ ก็คือง่ายๆ จะทำให้โคนเตียนหรือจะทำให้โคนมีหญ้าไว้ก่อน แล้วก็ลงสาร อันนี้ไม่มีผลเลยนะครับ ต่อให้ต่อให้เอาหญ้าคุมไว้ก่อนแล้วก็ลงสาร เพราะมีบางท่านส่วนใหญ่แล้วกลัวว่าสารเนี่ยจะหยดลงพื้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ต้นเนี่ยได้รับปริมาณสารเยอะเกินไป อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ต่อให้คุมหรือไม่คุมรากมันก็ตีปมเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ข้อมูลก็คือเราจะเคลียร์พื้นที่หญ้าในสวนก่อนก็ได้ หรือจะไว้หญ้าก็ได้ แล้วแต่นะครับ เหตุผลที่ผมเคลียร์หญ้าออกก่อนนะครับ เพราะว่าเราให้ปุ๋ยทางดินแปดยี่สี่นะครับ เราไม่ต้องการให้หญ้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าปุ๋ยก็ไม่ได้ให้เยอะนะครับ ให้บางๆเนี่ยให้น้อยมากนะครับ น้อยมาก ต้นแบบเนี้ยนะครับ ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยนะครับ ผมนับจากกำมือเนี่ยประมาณสิบกำมือเองนะครับ รอบพุ่มแค่นี้นะครับ ผมให้ น่าจะวัดปริมาณน่าจะสองถ้วยน้ำยางได้นะครับสิบกำมือนะ น่าจะได้นะครับ น่าจะได้ อันนี้ข้อมูลนะครับสำหรับคนที่จะลงสารนะครับ คุณจะเอาหญ้าออกก่อนก็ได้ หรือจะไว้หญ้าก็ได้นะครับ แล้วก็ลงสารนะครับ ผลสุดท้ายรากก็จะตีปมเหมือนกันนะครับ ก็คือเราต้องการให้ต้นทุเรียนนะครับ ได้รับสารแพคโคบิตาโซนะครับ เพราะไปช่วยยับยั้งจิบเบอร์ลินนะครับ ก็คือตายอดนะครับฮอร์โมนที่กระตุ้นยอดนะครับ อันเนี้ยไม่มีผลนะครับ เราจะไว้หรือไม่ไว้หญ้าก็ได้นะครับ รากก็จะตีปมเหมือนกันนะครับ ผลสุดท้ายแล้วเราต้องการให้สารแมคโครยับยั้งจิบเบอร์ลินนะครับ เพื่อที่จะให้เขาไม่ส่งผลไปทางด้านการเจริญเติบโตนะครับ ทางด้านตายอดนะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนนะครับเครียดและก็ส่งเสริมการออกดอกง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ข้อมูลสำหรับคนที่ยังลังเลว่าจะเอาหญ้าออกหรือจะไว้รกดีนะครับ อันนี้ข้อมูล อ่าอันนี้เรื่องจริงนะครับผมทดลองมาแล้วนะครับ ทดลองมาแล้ว ไม่มีผลนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ โอเค ถ้าแบบเตียนๆก็ดีนะครับอ่าเตียนๆก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่สำหรับสวนผมพ่นยาฆ่าหญ้ามาเกือบสิบปีแล้วนะครับ ก็ข้อมูล พ่นยาฆ่าหญ้าใช้ชนิดดูดซึมนะครับ เคยจ้างตัดเหมือนกันนะครับ โดนไปเกือบ สามพัน นะครับ สองสัปดาห์ยาวไม่แฮปปี้นะครับ ท่ออะไรก็เราไม่ได้ฝังขาดหมดนะครับ เขาไม่ได้ซ่อมให้ นะครับ ตัดเสร็จรับตังค์แล้วก็ไป อันนี้ จ้างไปสองครั้งนะครับ ก็เลย เลิกนะครับ อ่า ตอนนั้นจ้างก็เป็นพ่อ จ้างเขานะครับ ถ้าผมอยู่เนี่ยผมจะไม่ให้ อ่า ผมจะคัดค้าน นะครับ เพราะว่า พ่นยาคุ้มกว่านะครับ จ้างเขา ตอนพ่นเราก็ไม่ได้เดินเข้ามานะครับ เราก็รอ สองสามวันถึงจะเดินเข้ามาใส่บูทอะไรเข้ามาก็ ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ถ้ามีแผลมีอะไรก็เราก็ไม่ควรเข้ามานะครับ ที่เท้าเนี่ย อันนี้เราก็ป้องกันตัวเองนะครับ ก็อยู่ที่วิธีคิดนะครับทำแบบ ไหนก็ได้แบบนั้นนะครับ อันนี้ผมก็ให้ดู โอเคนะครับสำหรับข้อมูลการ เอาหญ้าออกหรือจะคลุมดินดีลงสารก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ